ได้ 100,000 จ่ายค่ารถให้เลยเด้ เบิ่งเสื้อบางครั้งมันไปชูอันยังก่อนต้อง มีหยัง มันให้กูได้ดอกไม้ มีในทางเขาว่า
ไปเอาอยู่ใน
ทางเขาแล้วปะ มันเท่าไหร่นี่
5,000
เออซื้อเอาลูก
มันบ่เหี่ยวก่อนบ่
กูจักบ่ได้ฮะ
บ่เหี่ยวนะเพื่อเอาไปหา
เข้าวัดซะก่อน
เอาบ่
เบิ่ง อยู่ในแกมีเฮาบ่นะ
เนาะ ซื้ออยู่ร้าน
เอา
ซื้ออยู่ไหนก็ซื้อ แล้วแต่เขาจะไปซื้ออยู่ไหน
ซื้อพวกพอหมู่นี่เป็นหยัง
ฮะ
ซื้อพวกเพิ่นนี่เป็นหยัง
อยู่ในก็มีบ่อึดดอกดอกไม้
เอาอยู่ในก็ เอาบ่เวีย เอาบ่ดอกไม้ไปไหว้พระ
แค่นั้น เอา แม่ พอนเขาเจ้าเอา 15,000 เขาเจ้าซื้อ พ่อเขาบูชาบ่ เขาไปไหว้คนละชุดคนละชุด เขาไป เรียนภาษาถึงเนี่ย
ชุดเท่าไหร่นะ
อันนี้นะคู่ 10,000 ถ้าเอาทั้งดอกไม้กับอัน 5,000 รวมแบบไหว้กันเป็นชุด มันสิเป็น 15 เอาแต่หมากเบง
เอาแต่ดอกไม้ ว่านั่นดอกละแวงเขาแน่ เขาสิจ่ายตังค์ เด้อ
เอาแบบดอกบัวบ่หรือดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง เดี๋ยวเขาจับให้
5,000
ได้แล้ว
ฮะ
เราจับให้
จ่ายเลยได้เขาจ่ายเงินให้เลย
เออ
ยังก็เวีย ย่านเพิ่นสิเอาสีใดเอาตัวนี้
เออ งาม
เหือแตกออกหัว
ไปบ่เดินทางจ้ะ
<laughs>
เด็กชายรามี่เป็นเด็กชาวปาเลสไตน์ อายุ 12 ได้ลองลิ้มรสความตาย สังเวยสงครามศรัทธา
จบกินอยู่ในบ่
อยากสิขอได้บ่เจ้าคนนี้มาเป็นแฟน อยากสิเดินควงแขนกับเธอคนงามในทุกวันสัญญาจะเขาได้คบมาทั้งหัวใจสิบ่มีใครมาแทนที่เธ ได้แค่เจ้าทิ้งไปไอ้ท้องไม่ได้
<laughs>
ไกลเดี๋ยวเนาะทางเขา
เออ เออ เขาเอาจักมื้อละวัน
นะ
สองสามมื้อบ่
เออ
ดอกไม้นั่นนี่ก็มี เออ
เฮ็ดให้มีหาท้องให้มันหายใจ ให้มันเป็นเลือด ก่อนต่างๆ ตื่นขึ้นแต่น้ำ ยาดีให้คนป่วยตามหน้ามือหน้าตีน เป็นขี้เห็บขี้กาก เป็นขี้เรื้อน เป็นหอ นอกนั้นยังมียาปัวแก้พิษกรรม เกิดลูกใหม่อยู่ไฟบ่ได้ และมีเหื่อมีแฮงจ่อยผอมอ่อนเพลียเพลี้ยเลย
วันใส่กระเป๋าให้กัน
ยาแผนโบราณดังกล่าวมานี้
เป็นยัง
ใส่กระเป๋า <laughs> พยายามมันดีอ่ะ
มีชื่อเสียงโด่งดังในสังคมนิยมมาหลายกว่าคนมาแล้ว รับประกันคุณภาพและหายากดีแล้วดีเลย
กระเป๋า
สนใจสอบถามติดต่อได้ทางขอใช้ทางที่เบอร์โทรศัพท์ 020
โอ้ดอกไม้อันนี้หลายเลย ดอกไม้นั่นนี่หลาย
020
<laughs>
595 9.
ไงให้ภาษาเพิ่งเด้อมาซอยนี่มา
โดยบูชา
เอาออกต้นญาติโยมมาหอดจอดถึงแล้วอยากต้อนสวรรค์เมื่อโยมเด้อ
เป็นพ่อแม่เพื่อน ได้สักการะบูชา
เอาก็ขอเรียนเชิญเจริญพระพาเด้อ
ของเจ้าทุกของทั้งหลาย
ญาติโยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ
ว่า
เป็นว่า
เอา
ออกมาก็มาเอาเลย
เด้อสนามสวรรค์จากกองบุญเนาะ
มา ฝากมาไว้ทุกที่ญาติโยม
เพื่อแบบถ้าลูกถ้าหลานมาสู่กองกองเพื่อกินกันเบิดโลกกันเนาะให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ
ที่เที่ยวมาถึงกับ
เป็นเราจักคนที่จะได้นะคนที่เนาะ
เป็นโอ มี หรือว่า นับถือ
เอาขอทางหัวข้าวไปเด้อครูบาอาจารย์
พระธาตุ ที่ มากราบมาไหว้ มาขอพรขอใจนำพระธาตุอิงฮัง กับปรารถนาเอาญาติโยมเด้อ อย่างสามหอดสามที่เนาะ ดอกไม้ธูปเทียนที่เฮาได้ บูชาเนาะ มา บูชาพระองค์มาธาตุจะอธิษฐานเอามาถึงเอา เนาะ ลงถึงคำ ไหว้พระธาตุก็มีอยู่ในหาจดไว้ก็ อ่านเอาเราเอาอธิษฐานเอาญาติโยมเอาเนาะ
บ่มีหมองใต้บ่ ใต้นะ
โอ้เขาตายอยู่
ใช่เด้อ เดี๋ยวหาหลายคนอยู่หนุ่มส่ง
ครอบครัวแม่ให้เราคนเดียวครอบครัวมาจากไหน ด้วยเวลา เดินที่ปัจจัยอยู่100 บาทพอลูกตู้ได้แม่เด้อมาถึงปัจจัย100 บาทสาธุบุญขันบุญตู้ได้แม่เด้อเลี้ยงลูกไปลูกสาวงานเด้อเอาเลี้ยงหลานไก่หลานป่าเที่ยงเด้อเลี้ยงเป็นหมอครับทำให้เด้อมานี่เป็นเศรษฐีมาเศรษฐีมีมาเด้อ
อย่ายืดเลย
นั่งไข่นั่งกายความเจ็บบ่อยได้ความไข่บ่อยมีได้สาธุเอามาขมาได้ลูกแม่เด้อเอาออกตนญาติโยมเขามาหอดจอดถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาเด้อมาผักสื่อเสียงเรื่องงานเอาไว้เนาะเอาเป็นเราผักสื่อให้เป็นบุญผากนามสกุลให้เป็นสัตว์เนาะเขาได้พุทธศาสนาเนาะ
เขายังบ่ได้มา เขายังผูก
แม่เฒ่าซ่อนเนาะผมจะครอบครัวลูกหลานบ้านนาหัวครัวกับมีปัจจัยอยู่40 บาทเนาะเอาสาธุแล้วก็มีแม่ออก เนาะเป็นสมัยบ้าน นาเราผมจะครอบครัวเนาะพอลูกตู่เนี่ยก็มีปัจจัยอยู่30,000 กีบอาสาธุบุญครับ แม่เฒ่าคำว่าเนาะผมจะครอบครัวมาจากบ้าน
สิไปไต่
นาเรานครไกรสอนทางสำนักเขตก็20,000 กีบอาสาธุ แม่ออกแก้วบ้านหน้าหัวครัวนะผมด้วยครอบครัวลูกหลานก็20,000 กีบสาธุบุญขับบุญสู้เด้อ แม่ออกทัศพรเนาะศรีเสลิมสุขพร้อมด้วยครอบครัวมาจากบ้านนาเราก็50,000 กีบสาธุ แม่ออกตาลพร้อมด้วยครอบครัวบ้านนาหัวครัวก็20,000 กีบสาธุบุญคำบุญสู้เด้อโยมแม่เด้อ เอาแม่ออกเสิร์ชพร้อมด้วยครอบครัวมาจากบึงทะลุงเนาะพร้อมด้วยครอบครัวก็มีปัจจัยอยู่50,000 กีบเอาสาธุบุญคำบุญสู้เด้อเอาเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาเดี๋ยวนี้แม่ออก คุณแตงบ้านนาหัวครัวก็ บ้านพลสว่างใต้เนาะก็20,000 กีบสาธุแล้วก็มีแม่ออกลำตุยพร้อมครอบครัวบ้านสุนันทาก็50,000 กีบสาธุบุญกับบุญสู้เด้อ แม่ออกแวบ้านนาหัวครัวพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานก็20,000 กีบสาธุ เนาะ นางล้วนเนาะมาจากสสเวียดนามแล้วก็มีปัจจัยอยู่ 50,000 กีบสาธุบุญกับบุญสู้เด้อเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาเนาะให้ดีมีแห่งปักกุมจุ่มเย็นเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้ออุอาโมมามูลมาสาธุ อนุโมทนาบุญนำครอบครัวพ่อออกคำพ้องบ้านบึงตะลุงเนาะมากับอุปโมทนาก็มีปัจจัยอยู่ก็20,000 กีบสาธุ บุญขันบุญสู้เด้อเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อค้าขายไม้มือให้สุขให้มันให้ร่ำให้รวยวัสดุสุขคนภายในครอบครัวเรือนชาติเอาจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ เอาออกต้นญาติโยมเฮามาฮอดจอดถึงแล้วเนาะอยากร่วมบริจาคปัจจัยไว้เนาะฝากชื่อให้เป็นบุญฝากนามสกุลให้เป็นทรัพย์เนาะเอาฝากของปัจจัยไว้เข้าในพุทธศาสนาเนาะอนุโมทนาบุญนำครอบครัวพ่อออก
เกือบบ่ได้
ออกลำแม่ออกแต่มาจากท่าแขกพร้อมด้วยครอบครัวเนาะก็มีปัจจัยอยู่50,000 กีบเอาสาธุบุญกับบุญสู้เด้อเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาเนาะอายุดีมีแห้งให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินการค้าการขายก็ขอให้ขึ้นให้เกินปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาโออาโมมะโมนมาสาธุ เอาโยมพ่อโยมแม่เฮามาฮอดจอดถึงแล้วเนาะ เอาทางใดยังบ่ได้ทำบุญทำทานฝากฝังปัจจัยไว้ในงานบุญนมัสการบุญกองเขาในไวยพระทาตุอิงฮังปีนี้เนาะ เอามาฮอดจอดถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาเด้อ ออกตนญาติโยมเด้อ อนุโมทนาบุญนำครอบครัวแม่ยังเนาะ แม่เฒ่าวู พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานบ้านปะแล้วก็ 20,000 กีบ สาธุ บุญค้ำบุญชูเด้อ โยมแม่เด้อ
ยังแม่สิถ่าย
เด้อ เอา นับเข้ามาเรื่อยๆ เด้อ นับเข้ามาบอกชื่อแล้วก็ปัจจัยลงตู้เด้อ
เฮากินเฮาก็อิ่มได้โยมเนาะ ผู้ใดกินผู้นั้นอิ่ม ผู้บ่กินมันก็บ่ได้อิ่มเนาะ อันนี้คือกันเด้ บุญเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้
แม่ออกใส พร้อมด้วยครอบครัว
เฮ็ดเฮาก็ได้คือกันเนาะ ได้ก็ได้น้อย เฮ็ดก็ได้หลาย เฮ็ดน้อยก็ได้หลาย เฮ็ดหลายก็ได้หลาย เพิ่นว่า บุญนี่เฮาเอาไปนำได้เด้เนาะ บุญเหมือนเงาตามตัวเฮาไปเด้ เฮาย่างไปไสมันก็แล่นไปนำ เอิ้นว่า ย่างไปทางเหนือมันก็ไปนำเนาะ ย่างไปทางซ้ายทางขวามันก็แล่นไปนำเด้
เ
ฮาเฮ็ดบุญเลยก่อนเนาะ
มาแต่ปากเซเนาะ ก็
เฮาจากโลกนี้ได้แล้ว จากโลกนี้ไปแล้ว ไปอยู่โลกอื่น เฮาก็ยังเอาบุญไปนำได้เด้เนาะ
บ้านดงแม่ค้า พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลาน ก็มาอุปโมทนาก็ 50,000 กีบ แม่ออกศรีประไพ พร้อมด้วยครอบครัวมาจากบ้านบึงตะลุงก็ 20,000 กีบ สาธุ บุญค้ำบุญชู เอา ยับเข้ามาเด้อโยมเด้อ มาบอกชื่อเสียงเรียงนามเนาะ เอา อนุโมทนาบุญนำครอบครัวแม่ออก แม่ออกเพียง บ้านบึงตะลุงเนาะ ก็มีปัจจัยอยู่ 40 บาท เอา สาธุ บุญค้ำบุญชูเด้อ เอา แล้วก็มีแม่ออกไป บ้านบึงตะลุงเนาะ ก็ 20,000 กีบ สาธุ บุญค้ำบุญชูเด้อ เจ้าภาพเจ้าบุญเราศรัทธาเนาะ แม่ออก แม่ออกเมื่อครอบครัวมาแล้ว 40 บาท สาธุ แม่ออกเพียง บ้านตะแล้วเนาะ ก็เป็นครอบครัวก็ 20,000 กีบ สาธุ
เวลาเฮาเฮ็ดบุญ เฮาบ่ต้องย้าน เพิ่นว่าเฮ็ดบุญเอ้ย เฮาบ่ต้องย้านพระย้านเณรเด้ เพิ่นว่า ย้านยาคูบ่ได้บุญเด้ เพิ่นว่าเนาะ
มาแล้วก็ 20,000 กีบสา
ย่านสู่อายสู่อายบ่ได้แฟนเนาะ
ธุ
ย่านสู่ย่านมีสู่เนาะ จากนั้นเราบ่ต้องย่านเนาะ
ออกวัดมาจากบ้านเราบัญชา
เฮ็ดทานเฮ็ดจั่วโอ้ยบ่ต้องย่านเนาะมีเท่าใดเฮาฮู้เท่านั้นเนาะ
เนาะก็มีปัจจัยอีกก็ 20,000 กีบสาธุ
มีพันสองพันสามพันเฮาก็ฮู้ 2-3 พันกีบนั่นแหละ
ออกไซของเด็กครอบครัวลูกหลานมาจากซีโน่อีกก็50,000 กี
มีเท่าใดเฮาก็ฮู้ตามนั้น ได้ศรัทธา เฮาเฮ็ดบุญด้วยความเต็มใจ
บสา
ด้วยความปีติยินดีเฮาก็ได้บุญหลายเนาะ
ธุ บุญกับบุญสู้อางับขมาได้โยมพ่อโยมแม่เด้อ
เฮาเฮ็ดบุญไปก่อน ไปก่อน
เอามาหอบจอบถึงแล้วก็มาจดชื่อเสียงเรียกน้ำเอาไว้เนาะแล้วก็มีแม่อย่างเนาะ
นะ เฮาเฮ็ดหลายเทื่อก็ได้เฮามีส่ำใดเฮาก็เฮ็ดว่าโอ้ยเฮาบ่มีเฮาก็ เฮ็ดบ่ได้เด้
แม่ออกน้องรักมาจากบ้าน มาจากเซโนเนาะครับ บ้านไชยเพชรเซโนพร้อมกับครอบครัวลูกหลานก็50,000 กีบเอาสาธุบุญคำบุญชูเด้อออกเป็นญาติโยมเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสุขขังหังมีดีได้เงินใส่ยาขาดตรงเด้อสาธุ เอาออกเป็นญาติโยมเอามาออกจอดเพิ่นแล้วเดี๋ยวพาลูกพาหลานมาผูกคอต่อแขนมาคุณครูบาอาจารย์หรือว่าจะมาต่อ ตอนบาทสวัสดิ์ตามตรงบุญเนาะก็ขอเรียนเชิญเจริญเพียงพอเด้อมาทางของไส้เนาะเมื่อออกเป็นญาติโยมมาออกจอดเพิ่นแล้วก็จะควรบริจาคปัจจัยไว้เนาะของบุญภาษาสนาเนาะเอาขอเชิญเจริญพรเด้อ
ฮอดเฮือนฮอดบ้านมาฮอดวัดฮอดวาแล้วโอ้ยว่าได้บุญอยากได้กุศลเมื่อเฮือนเพิ่นว่า เฮาก็มาเอาบุญก่อนเนาะ มาสร้างโรงเรียนนำกันได้สอนของ
อนุโมทนาบุญกับครอบครัวของ
ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ศึกษา
จากลงมาจากบ้าน
สอนให้ผู้น้อยผู้นี้เพิ่นให้ลูกให้หลานเพิ่นได้เรียนได้
คุณสว่างก็เลยครอบครัว
เพิ่นว่าบุญนำบ่ต่อศาลาสร้างบังคาได้เก่าปัดเป่ารวมคน
แต่ว่าตาว่าจะที่สว่าง
สร้างกุศลปัวพญาสร้าง
มารวม
นักปราชญ์สอนศีลสอนธรรมเพิ่นไว้ก็เฮามาสร้างนักปราชญ์ได้สร้างโรงร่ำโรงเรียนเหมือนกับเฮาสร้างให้เพิ่นได้ศึกษาร่ำเรียนแล้วมาสอนลูกสอนหลานให้รู้จักศีลรู้จักธรรมรู้จัก
ทางบ้านโพสีทำให้ครอบครัวลูกหลาน50,000 กีบสาธุ
เกิดเป็นคนรู้ผู้ดีได้ ให้สอนลูกหลานกลายเป็นคนรู้ผู้ดีเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
สว่างเมืองบ้านบุญตะลงมาทำให้ครอบครัวลูกหลาน 20,000 กีบสา
ได้เฮ็ดทางโลกทางสงฆ์ เพิ่นว่าเฮาเฮ็ดบุญให้พระสงฆ์องค์เจ้าให้เพิ่นได้ร่ำได้เรียนได้บุญหลายเด้
ธุ บุญกับบุญชูเด้ อ
เพิ่นว่า
เอาละก็มีโยมแม่เนาะ
เพราะว่าพระสงฆ์ที่มาเรียนก็บ่แม่นเพิ่นเดียวเนาะ
ออกไปบ้านนางโพสีเนาะทำให้ครอบครัวลูกหลานก็
บางทีก็ทั่วแขวงสะหวันนะเขตเนาะมาจากแขวงอื่นๆก็มี
20,000 กีบสาธุก็ลงตู้เด้อโยมเด้อ
ทาง
อนุโมทนาบุญนำพอ
ก็มีทางเวียงจันทน์ทางเวียงใต้
คำพันของครอบครัวลูกหลานมาจากแข่งคำมวลนะก็มีปัจจัยอีกก็
ว่าเฮาเฮ็ดโรงเรียนแล้ว
100,000 กี
ครูบาอาจารย์เพิ่น
บสา
มาเรียนเนาะ
ธุบุญกับบุญชูเด้อพ่อออกแม่ออกเด้อสุขทางกายสบายทางใจเนาะเอายับเข้ามาเด้อโยมแม่เด้อ
จากหลายประเทศ
เอายับเข้ามาบอกชื่อเสียงเรียงนามกันเนาะเอาปอดปัจจัยลงตู้แล้วอย่ามาบอกชื่อเสียงเรียงนามน้ำหลังก็ได้เด้อออกเป็นญาติโยมเด้อ
ร่วมอนุโมทนาให้มันสำเร็จ
เอาอนุโมทนาบุญน้ำโยมแม่เนาะ
คันบ่มีทุนจากออกตนญาติโยมเฮาก็เฮ็ดบ่แล้วในโรงเรียนเพิ่นว่า
เ
บ่มีไผทานก็บ่แล้ว
ออกเป่งเนาะ
เพิ่นว่า
มา ບ້ານຮວງຄຳເນາະ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ກໍມີປັດໄຈຢູ່ 50,000 ກີບ ສາທຸ.
ເພິ່ນເຮັດມາແຕ່ສະໄໝກ່ອນເນາະ ຈົນເຖິງລຸ້ນສູ່ລຸ້ນສູ່ລຸ້ນ ເຮົາກໍມາເຫັນຕະຫຼອດຈົນຮອດລຸ້ນລູກລຸ້ນຫຼານລຸ້ນລູກ ຈົນຮອດລຸ້ນຕໍ່ໆໄປພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ເອົາ ຜູ້ໃດຢາກມາກໍມາເນາະ ເຊີນເດີພໍ່ແມ່ເອີຍ ອອກຕົນຍາດໂຍມເພິ່ນກໍມາເນາະ.
ເຈົ້າ ມີແມ່ລຳວັນ ລາວຄາໄທເນາະ 20,000 ກີບ ຮັບແລ້ວ ຂໍອະນຸໂມທະນາ ສາທຸ ດ້ວຍ ແມ່ຫຍັງເນາະ ອັນນີ້ອອກແລ້ວ ແມ່ເຖົ້າຍໍ ບ້ານລາວຄາເນາະ ໂມທະນາທານໄວ້ ປັດໄຈຢູ່ 20,000 ກີບ ເອົາ ເອົາເດີ ແມ່ນາງພຽງ ມາຈາກບ້ານລາວຄາ ໂມທະນາທານໄວ້ 20,000 ກີບ ເອົາ ເອົາ ເອົາເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ກຳມະການຮັບແລ້ວ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນນຳເຈົ້າສັດທາ ຂໍເຈົ້າສັດທາມີຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ທ່ານຜູ້ເຮືອງໃນຄອບໃນຄົວ.
ບໍ່ມີເງິນ.